กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งสองฝั่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเองนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนะครับ ตลาดอยู่ที่หนองงูเหลือมนะครับ เป็นตลาดที่แบบว่าชาวไร่ชาวสวนนะครับ หรือว่าชาวไร่นะครับผม ที่เพิ่นมาจ่ายตลาดนะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับ เป็นตลาดที่เหมาะสมกับนะครับผม เหมาะสมกับชาวสวน ชาวไร่ชาวสวนนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปเบิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะครับ นี่นะครับผม นี่ก็คือเป็นที่จอดรถนะครับ ผมอยากพาทุกคนนะครับได้ชมนะครับ เที่ยวตลาดบ้านเมืองเพิ่นนะครับ ตลาดบ้านเมืองประเทศไทยนะครับ ผมอยากถ่ายให้พี่น้องทางบ้านทางประเทศลาวเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเบิ่งในตลาดเลยนะครับ ทุกคน
ได้ในราคา 10 บาทเท่านั้น ตัวนี้ ขายแล้วตัวนี้ 10 บาทครับ
นี่คือจะเป็นตลาดพวกชาว แบบว่าชาวไร่ชาวสวนนะครับผม เขาจะมาซื้อของนะครับ ไปทำกับข้าวนะครับ ทุกคน นี่นะครับ คนก็สิหลายแน่ครับทุกคน คนหลาย หลายแฮงนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับ อยู่ประเทศไทยนะครับ พวกชาวไร่ชาวสวนเพิ่นก็สิทำกับข้าวนะครับ นี่นะครับ ตลาดบ้านเมืองเพิ่นนะครับ ตลาดบ้านเมืองเพิ่นก็สิเป็นระเบียบแน่นะครับผม คนหลายนะครับ ผลหมากรากไม้กะทางนี้มันกะสิสดครับ บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮานี่กว่าจะฮอดเนาะ ทางนี่เห็นบ่ครับผม สดแฮงนะครับ โซนนี้คนก็จะบ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมสิพาไปหม่องคนหลาย เป็นตลาดใหญ่นะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับผมทุกคน นี่ กับข้าวก็มีเบิดทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างนะครับ
วันนี้ออกสี่นัด ออกสี่นัดไปสมุทรสาคร ไปบ้านโป่ง ไปสองห้อง แล้วก็มาที่นี่
อันนี้นะครับทุกคน เด็กๆ มักสเต็กนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อสเต็กนะครับ เท่าไหร่ครับ
เอาอะไรดีครับ 49 ครับ หมูไก่ ไก่กรอบ
เอาอันนี้ก็ได้ครับ
ไก่ย่าง
เอาตัวนี้ เอาไก่ย่าง สเต็ก 49 บาทนะครับทุกคน เสื้อผ้าก็มีนะครับ ตลาดใหญ่นะครับทุกคน ย่างบ่ฮอดซ้ำพี่น้อง ย่างบ่ฮอดนะครับ เนี่ยข้างนอกก็จะมีนะครับ ร้านค้า
ครัวหรือว่าสินค้าภายในบ้าน ถ้าเราการตรวจสิ่งอย่างอาจจะขาดตกบกพร่องไป หรือว่าบางสิ่งอย่างอาจจะไม่มี วันนี้ครับ ลองเดินมาที่ตรงนี้
จากที่ผมอยู่กับตลาดไกลกันนะครับผม ประมาณ 25 กิโลนะครับ นี่นะครับผม ใช้ชีวิตอยู่บ้านเมืองเพิ่นนะครับ ต้องดิ้นรนกันไปนะครับผม ก่อนจะกลับบ้านนะครับ เฮาก็ต้องแวะนะครับผม แวะร้านประจำนะครับ ก็คือ
โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเอ็มด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ